สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน หากคุณสงสัยว่าพฤติกรรมหรือว่าสัญญาณอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ จะส่งผลทำให้คุณรวยได้ในอนาคตหรือไม่ episode นี้เราจะชวนคุณมาฟังสัญญาณอะไรบ้างที่บอกว่าคุณกำลังจะรวย
ต่อไปนี้คือ 10 สัญญาณบอกว่าคุณกำลังจะรวยในไม่ช้านี้ค่ะ สัญญาณที่ 1 คุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเงินและการหาเงิน คุณมีความสนใจและมุ่งมั่นอย่างมากในการหาวิธีเพิ่มรายได้และสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง คุณศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุน การบริหารเงินและวิธีการหาเงินใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง สัญญาณที่ 2 คุณจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะรวย คุณมีเป้าหมายที่จะเป็นคนรวยและพร้อมที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น คุณมีความมุ่งมั่นและอดทนสูง ไม่ยอมแพ้แม้เจออุปสรรค สัญญาณที่ 3 มองเห็นหนทางสู่ความมั่งคั่ง คุณมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางการเงิน และแนวทางที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งได้ คุณสามารถวิเคราะห์และคาดการณ์ได้ว่าทางไหนที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จทางด้านการเงิน สัญญาณที่ 4 คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้ตลอดเวลาเมื่อคุณต้องการ คุณมีความสามารถและทักษะในการหาช่องทางสร้างรายได้เสริมได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานพิเศษ การลงทุน หรือการทำธุรกิจเพิ่มเติม สัญญาณที่ 5 คุณเข้าใจวิธีการสร้างรายได้ต่างๆได้อย่างดี คุณมีความรู้และประสบการณ์ในการสร้างรายได้จากแหล่งต่างๆ คุณรู้จักวิธีการลงทุน การทำธุรกิจ และการหาเงินผ่านช่องทางที่หลากหลาย สัญญาณที่ 6 คุณสามารถทำให้คนอื่นเชื่อใจคุณได้ คุณมีความน่าเชื่อถือและสามารถสร้างความไว้วางใจให้กับผู้อื่นได้อย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจและการสร้างเครือข่ายในการทำงานค่ะ สัญญาณที่ 7 เมื่อคุณดูธุรกิจอื่นๆ คุณจะเข้าใจว่าพวกเขาสร้างรายได้ได้อย่างไร คุณมีความสามารถในการวิเคราะห์ธุรกิจและเข้าใจโมเดลการทำเงินของพวกเขา คุณสามารถเห็นโอกาสและวิธีการที่ธุรกิจต่างๆใช้ในการสร้างรายได้ สัญญาณที่ 8 คุณชอบการลงทุน คุณมีความสนใจและสนุกกับการลงทุน คุณติดตามข่าวสารและศึกษาเกี่ยวกับตลาดการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และมีความพร้อมที่จะลงทุนในโอกาสที่ดี สัญญาณที่ 9 คุณสามารถควบคุมตัวเองและใช้ชีวิตได้ต่ำกว่ารายได้ของตัวเอง คุณมีวินัยทางการเงินสูง และสามารถควบคุมการใช้จ่ายได้อย่างดี คุณรู้จักประหยัดและสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในกรอบรายได้ของตัวเอง สัญญาณที่ 10 รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 20% ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา คุณมีความสำเร็จในการเพิ่มรายได้ของตัวเองในปีที่ผ่านมา โดยรายได้ของคุณได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 20% ซึ่งแสดงถึงความสามารถในการหาโอกาสและพัฒนาตัวเองในการทำงาน หรือว่าการลงทุนการเงินของคุณนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 10 สัญญาณบอกว่าคุณกำลังจะรวยในไม่ช้านี้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวคุณแล้ว คุณคือเศรษฐีคนต่อไป ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากๆค่ะ